ใครที่กำลังกังวลว่าลูกถึงโรงเรียนแล้วหรือยัง แม่ขับรถปลอดภัยหรือเปล่า พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมยังไม่มารับสักที วันนี้นะคะแบมบูมีแอปมาแนะนำค่ะ Life สามร้อยหกสิบ เป็นแอปที่คอยบอกว่าตอนนี้คนในครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างและกำลังทำอะไรอยู่ จะให้ทุกคนนะคะโหลดแอปมาในเครื่องของตัวเองแล้วก็ในเครื่องของครอบครัวเพิ่มเป็นเพื่อนกันเสร็จปุ๊บก็สามารถระบุได้เลยว่า location ที่บ้าน location ที่โรงเรียนเป็นยังไง พอคนในครอบครัวถึงที่หมายปลายทางปุ๊บก็จะขึ้น notification เตือนในมือถือแอปนี้นะคะเป็นแอปฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมคุณสามารถซื้อได้ก็จะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับการขับรถสามารถเช็คได้เลยว่าเขาขับรถอยู่ความเร็วที่เท่าไหร่คุยโทรศัพท์มือถือหรือเปล่าแล้วถึงที่หมายแล้วหรือยังโดยจะมีการแจ้ง noti เตือนสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะเท่านี้นะคะเราก็สามารถดูแลความปลอดภัยของคนในบ้านได้อย่างทั่วถึงแล้วค่ะห่างกันได้ก็จะไม่เป็นห่วงกันมากค่ะ